วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวิเชียรพิกุลกลิ่นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลางลงพื้นที่ตรวจติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเลียบคลองแอนใหญ่หมู่ที่ หก ตำบลบึงทองหลาง โดยในวันนี้ได้ดำเนินการสร้างเขื่อนกันดินสไลด์เลียบคลองเพื่อลดปัญหาน้ำกัดเซาะตลิ่งและถนนพังเสียหายรักษาสภาพความแข็งแรงของถนนและเพิ่มความปลอดภัยให้กับประชาชนที่ใช้เส้นทางในพื้นที่เพื่อให้ประชาชนสามารถสัญจรได้อย่างสะดวกและปลอดภัย จากนั้นเดินทางต่อไปลงพื้นที่ตรวจติดตามความพร้อมโครงการปรับปรุงเสริมผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กถนนเลียบคลองหกวาหมู่ที่ สิบเก้า เนื่องจากถนนเส้นนี้เป็นถนนริมคลองและมีระดับต่ำทำให้เกิดปัญหาน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมถนนในช่วงฤดูฝนส่งผลกระทบต่อการสัญจรของประชาชนในพื้นที่โครงการนี้จึงมีเป้าหมายเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้ประชาชนสามารถเดินทางได้สะดวกและปลอดภัยลดปัญหาการชำรุดเสียหายของถนนและลดความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ จากนั้นเดินทางต่อไปลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมรางวีและงานวางท่อระบายน้ำคอนกรีตบริเวณหมู่ที่ ยี่สิบ ซอยแม่ชื้น ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนเตรียมวางท่อระบายน้ำคอนกรีตเพื่อรองรับการระบายน้ำลดปัญหาน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝนและเตรียมความพร้อมสำหรับการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมรางวีตามแผนงานต่อไป จากนั้นเดินทางต่อไปลงพื้นที่ตรวจติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างขยายถนนผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณสองข้างทางถนนสายไปสำนักงานจุฬาราชมนตรีหมู่ที่ ยี่สิบสอง ปัจจุบันโครงการดังกล่าวอยู่ในขั้นตอนการบดอัดพื้นถนนซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญเพื่อให้โครงสร้างพื้นฐานมีความมั่นคงและสามารถดำเนินงานในระยะถัดไปได้อย่างราบรื่น จากนั้นเดินทางต่อไปลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างขยายผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณหมู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ถนนคลองซอยที่ เก้า ฝั่งตะวันออก ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการวางท่อระบายน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพระบบระบายน้ำในพื้นที่ป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝนและเตรียมความพร้อมสำหรับการดำเนินงานขยายผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กต่อไปเพื่อให้ประชาชนสามารถใช้เส้นทางได้สะดวกและปลอดภัยมากขึ้น จากนั้นเดินทางต่อไปตรวจติดตามโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณซอยทางเข้าวัดป่าเลิศธรรมนิมิตรหมู่ที่สองคลองซอยที่ สิบเอ็ด ฝั่งตะวันตก โดยวันนี้อยู่ในขั้นตอนการบดอัดพื้นที่แนวถนนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเทคอนกรีตเสริมเหล็กตามแผนงานที่กำหนดเพื่อให้ถนนมีความแข็งแรงได้มาตรฐานและประชาชนสามารถใช้เส้นทางได้อย่างสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น